เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบเจ้านี่กันนะครับว่าสามารถใช้ประโยชน์จริงได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ตั้งที่ผมแกะกล่องไปนะครับ อันนี้จะเป็นที่ตั้งที่สามารถจะตั้งแท็บเล็ตได้นะครับ อันนี้เน้นเน้นเป็นแท็บเล็ตกับโทรศัพท์นะฮะไม่เน้นว่าให้ตั้งในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่าถามว่าโน้ตบุ๊กจริงๆตั้งได้ไหมตั้งได้ แต่จะไม่ใช้งานได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรนะครับผม โอเค แต่ถ้าโน้ตบุ๊กตัวนั้นเป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถปรับจอให้เหลือแต่จออย่างเดียวแล้วตั้งเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นเรามาชั่งน้ำหนักกันก่อนว่าเจ้าตัวนี้เขาหนักเท่าไหร่นะครับ ในเบื้องต้นน้ำหนักเจ้าตัวนี้เขาอยู่ที่ ไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ย สองร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่ง กรัมนะครับผม ก็เกือบเกือบเกือบสามขีดนะครับโอเคนี่นะครับเกือบสามขีดอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโดยรวมของเขานะครับ ตัวนี้เขาจะให้น็อตหกเหลี่ยมมาหนึ่งตัวไว้ไขสำหรับเพิ่มความแน่นนะครับให้มันฝืดขึ้นแต่ ด้านล่างเขาก็จะมียางรองนะครับกันลื่นนะเราลอง test ดูว่ากันลื่นได้จริงไหม นี่นะครับ ค่อนข้างค่อนข้างหนืดนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นยางรองไว้สำหรับรองแท็บเล็ตของเรานะครับผมจะลองดูว่าถ้าเอา อะไรมาติดแล้วมันจะไหลไหมเดี๋ยวเรามาหาก่อน อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าอ่ะลองจากตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น แท็บเล็ตนะครับของผมก็คือตัวนี้จะเป็น Samsung นะครับผม Note เจ็ด ไม่ใช่ Samsung เอส เจ็ด เอฟ อี นะครับตัวนี้มาพร้อมแป้นคีย์บอร์ดเดี๋ยวผมจะรีวิวคีย์บอร์ดให้ให้ดูด้วยในวันหลังนะครับผมคีย์บอร์ดตัวนี้ ของเป็นของแท้ของ Samsung ใช้แล้วค่อนข้าง work มากนะครับสามารถตั้งเนี่ยเป็นลักษณะนี้ได้ทำงานเหมือนเป็นเสมือนโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวในเบื้องต้นเดี๋ยวผมลอง ลองปิดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วลองเราจะลองตั้งบนเจ้าตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปรับปรับขนาดปึ๊บมาปึ๊บมานะครับให้อยู่ประมาณนี้นะครับผม ตั้งเขาก็จะเอียงประมาณนี้นะครับ ดูว่าเขาจะรับน้ำหนักได้ไหม นะครับ ในเบื้องต้น ผมขออนุญาตหมุนหน้าจอนิดนึงนะครับ ครับ ในเบื้องต้นสังเกตว่า นะครับ จะเอียงได้นะครับผมเนี่ย สามารถใช้งานเป็นลักษณะในโหมดเอียงได้อันนี้ก็คือพร้อมกับคีย์บอร์ดเดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักเจ้า ไอ้ Samsung Galaxy เอส เจ็ด กับคีย์บอร์ดดูว่าน้ำหนักครับ เอส เจ็ด เอฟ อี ตัวนี้กับคีย์บอร์ดน้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบแปด กรัมนะครับรวมๆกิโลเกือบเกือบกิโลเลยนะครับลองแนวตั้ง เก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผมมาร่วมกิโล สรุปน้ำหนักร่วมกิโลเนี่ยรวม ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราตั้งเนี่ย เราเราจะไม่เอาคีย์บอร์ดเข้าไปตั้งด้วย อันนี้ผมลองให้ดูเฉยๆนะครับผมอ่าจริงๆจริงๆตามหลักเวลาเราตั้งเนี่ยเราก็จะถอดส่วนของเจ้าตัวคีย์บอร์ดออกก็จะเหลือแต่เจ้าตัวแท็บเล็ตเพียวๆเราก็ตั้งไปลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ปรับได้นะครับ ปรับองศาได้ตามใจเราจากจากตัวฐานตัวนี้นะครับ เวลาปรับองศาเดี๋ยวผมเอาแท็บเล็ตออกก่อนเดี๋ยวหล่นครับ ปรับองศาเนี่ยเราก็ปรับจากตรงนี้นะครับนี่ลักษณะนี้หรือจะปรับก้มเงยกับลักษณะนี้ได้นะครับ ถ้ามันถ้ามันลื่นไปก็เขามีหกเหลี่ยมมาให้เราก็เอาหกเหลี่ยมไขทั้งจุดสองจุดนี้นะครับเพื่อเพิ่มความแน่นนะครับผมนี่เจ้าตัวแท็บเล็ต Samsung Galaxy F เอส เจ็ด เอฟ อี นะครับ ตัวนี้นี่ตัวนี้สบายมากวางได้สบายมากเลย จอตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขอวัดก่อน ผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้วัด <coughs> เดี๋ยวนะ จอตัวนี้อ่ะอยู่ที่อันนี้สิบสองนิ้ว จอตัวนี้จะอยู่ที่อ่าสิบสองนิ้วนะครับผมประมาณสิบสองนิ้วกว่านะครับของแท็บเล็ต เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นจอแท็บเล็ตที่ค่อนข้างใหญ่กว่า มันจะเป็นจอมอนิจอแท็บเล็ตเพียวๆตัวนี้นี่ตัวนี้จะเป็นจอขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นจอไว้สำหรับแสดงผลต่อเข้ากับแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมก็จะรีวิวเหมือนกันในอนาคตนะครับ เดี๋ยวอันนี้นี่จะเป็นจอลักษณะนี้นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูน้ำหนักเขาดูก่อนว่าน้ำหนักเขาอยู่ที่เท่าไหร่ไอ้เจ้าต่อจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเขาขอ reset ก่อนนะครับอืมโอเคเราลองดูนะครับน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปดจุดเก้ากรัม ก็พูดง่ายคือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ กรัม หรือประมาณโลสองนะครับ หนึ่งกิโลจุดสองเจ็ดนะครับ หนึ่งกิโลสองขีดเกือบเกือบสามขีดนะครับผมอ่าตัวนี้หนึ่งกิโลกว่านี่ถ้ารวมรวมในเจ้าส่วนในส่วนของเจ้าตัว cover ที่เขาให้มาพร้อมกับเจ้าตัวไอตัวหน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับผมเราจะลองดูกัน เราตั้งลงไปเนี่ยตัวนี้ปึ๊บนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าต้องการจะให้ไอปรับองศาเราก็ปรับลักษณะนี้นะครับ ปรับก็คือปรับตัวนี้ ปรับปรับปรับโดยการกดลงนะครับ ตัวนี้ก็จะได้จะปรับเปลี่ยนองศาได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดเราต้องการมุมก้มเงยเราก็ปรับตัวนี้นะครับ แต่เนี้ยเราจะใช้ตัวนี้ อันนี้ความห่างจากพื้นนี่ก็ประมาณ ในประมาณสามประมาณร่วมสามนิ้วนะครับ ลองดูว่าเขาจะรับน้ำหนักอยู่ได้ไหม เขาจะเอียงลงมาข้างล่างไหม จากที่สังเกตนะครับยังคงอยู่ได้ ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยครับผม แล้วก็แท็บเล็ตก็ไม่ไม่มีอาการที่เรียกว่าจะสั่นจะอะไรด้วยนะครับ เวลาใช้งานเนี่ย เราต้องการจะเอาเจ้าตัว cover ใส่ไปด้วย หรือในกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะเอา cover ไว้ข้างหลังนี้ นะครับ แต่ตัวนี้ไว้ไว้จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไว้ข้างหลังนี้นะครับเอา cover วาง แล้วก็ติดตรงนี้ เนี่ยนะครับฮะ ค่อนข้างโอเค แต่ถ้าให้ดีที่สุดคือไม่ต้องเอาไอ้ตัว cover ใส่ไปด้วย เอาเฉพาะตัว จออย่างเดียวนะครับผม ใส่ไปอย่างนี้นี่
อันนี้ในกในกรณีที่ว่าเป็นมุมตั้ง เดี๋ยวเราลองดูกันว่า ถ้าเป็นมุมตั้งจะได้ไหมนะครับผมนี่ ถ้าเป็นมุมตั้งเนี่ยเราเอาลงมาหน่อย สังเกตนะครับเนี่ย เอาลงมาในใกล้ใกล้ถึงพื้นนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ยังไม่หล่นลงมา คือตัวตัวรับน้ำหนักของเขาด้านหลังเนี่ยทำมาค่อนข้างดีเลยครับ คือสามารถที่จะ เหนือหน่วงไม่ให้เจ้าตัวน้ำหนักของเจ้าตัวมอนิเตอร์ที่กดลงไปเนี่ย หล่นไอ้ลงไอ้ทำให้จอค่อยๆขยับลงมา สังเกตเดี๋ยวสังเกตด้านหลังนิดนึงนี่ระยะห่างก็อยู่แค่ประมาณนี้เองนะครับเนี่ยเห็นไหมเอ่ย ผมว่าค่อนข้างโอเคครับตัวนี้น่าใช้เลย แล้วใช้แล้วก็ติดใจครับ เพราะว่าหนึ่งน้ำหนักไม่น้ำหนักไม่เยอะสองตัว body เป็นโลหะด้วยนะครับ ตัว body เป็นโลหะนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็มียางกันลื่นยางกันรอย สำหรับที่จะตั้งแท็บเล็ตเดี๋ยวผมจะลองแบบ แบบมิลๆเลยนะแบบใกล้ๆถึงพื้นเลยนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยก็ยังยังไม่หล่นลงมานะฮะ ยังไม่ขยับเลื่อนลงมา นี่ก็อยู่หมิ่นมากเลยนะครับเนี่ย เนี่ยผมว่าเนี่ยตัวเนี้ยใช้ได้เลยจอนี้น้ำหนักกิโลกว่าๆนะครับ รับน้ำหนักได้สบายๆ ถ้าเป็นแท็บเล็ตอย่างทั่วๆไปนี่ก็สบายมากเพราะน้ำหนักส่วนมากก็ไม่ถึงกิโลอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าท่านใดสนใจก็ผมจะใส่ลิงก์ของ Shopee ไว้ที่ด้านล่างนะครับผม คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมยังไงก็ถ้าสนใจก็ลองเข้าไปหาชมดูนะครับ ผมไม่มีจำหน่ายนะครับ ผมใช้แล้วก็เห็นว่า ดีนะครับ มีประโยชน์แนะนำก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลอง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 เลือกหากันดูนะครับเพราะผมเองใช้ด้วยตัวเองแล้วก็โอเคนะครับในเบื้องต้นเดี๋ยวเรามาลองปรับดูนิดนึงว่าเขาปรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ก็จะปรับได้นี่นะครับผม อันนี้ก็จะขึ้นมาเนี่ยประมาณนี้นะถ้าอยู่ในลักษณะนี้ก็จะเป็นแนวตรงอย่างนี้เลยเก้าสิบองศานะครับเห็นไหมเอ่ยเนี่ย อันนี้ก็เอียงไปข้างหลังได้นะครับ แต่พอเอียงไปข้างหลังได้ <laughs> น้ำหนักมันก็จะไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะสังเกตไหมเอ่ยเพราะว่ามันมันเสียสมดุลคือของเขาอะทำมาให้เอียงมาข้างหน้าเป็นหลักนะครับเนี่ยน้ำหนักอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเขาจะได้สมดุล แต่ถ้าเมื่อที่เอียงไปข้างหลังเนี่ยหรืออย่างเงี้ยมีโอกาสหงายเงิบแน่นอนนะครับไม่แนะนำให้อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเวลาจะปรับหน้าจอแนะนำอย่างนี้เวลาปรับหน้าจอไม่ต้องไปปรับตัวนี้นะฮะปรับตัวนี้ผมไม่รู้ดีในส่วนตัวผมว่าถ้าตั้งได้ระดับแล้วให้เราปรับตัวนี้แทนเลยเนี่ยปรับตัวเนี้ย ปรับตัวคือความความลาดเอียงของไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้เจ้าแกนแกนตัวเนี้ยครับเรียกแกนเลยเดี๋ยวนะ แกนหลักตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย ให้ให้เขาสูงต่ำก็จะกลายเป็นการปรับความลาดความเอียงแล้วตัวนี้ก็ปรับนิดหน่อยอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นจุดที่สบายๆเนี่ยในการนั่งทำงานก็น่าจะประมาณนี้ถ้าถามผมนะนี่นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมลองวางดู นะครับ ก็จะประมาณนี้นี่นี่ นะครับเนี่ยจุดที่นั่งสบายๆในการทำงานเนี่ยหน้าจอก็อยู่ประมาณนี้อ่ะตัวนี้หน้าจอสิบห้านิ้วนะครับผมสามารถเอา เขาเรียกว่าต่อโน้ตบุ๊กได้ต่อแท็บเล็ตได้ต่อโทรศัพท์มือถือได้ด้วยอย่างเป็นถ้าอย่างเจ้าเครื่องที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยมันจะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ นะครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะต่อแล้วก็เป็น Samsung DeX เหมือนอย่างตัวเนี้ยเหมือนอย่างที่เราเห็นอยู่ณเวลานี้ครับผมก็สามารถใช้งานเป็นโน้ตบุ๊กได้หนึ่งตัวนะครับตัวเนี้ยถ้าต้องการจะปรับเอียงให้เราถอดออกก่อนจะไปกดจอแตกนะครับอย่าปรับเอียงนิดนึงแล้วเอากลับไปวางเนี่ยครับผม โอเคนะครับ โดยรวมผมว่าโอเคนะเดี๋ยวผมจะลองถอดกล้องมาให้ดูด้านหน้านะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อืม นี่ก็จะเป็นด้านหน้าเห็นไหมครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะลองลองลองกดเข้ามาข้างล่างใกล้ๆดูดูซิมันจะได้ไหมกดได้ค่อนข้างเบานะครับเนี่ย สังเกตไหมเอ่ย ในระยะห่างจากพื้น แต่ตอนที่หน้าจอมันจะคว่ำลงมาเพราะว่าเราไม่ได้ปรับความลาดเอียงไว้เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึง นะครับนี่ ปรับเอียงไว้นิดนึงนะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งลงมา เห็นไหมฮะเนี่ย เหลือเหลือพื้นที่อยู่ประมาณเนี้ย เขาก็ยังไม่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 ลื่นลงมาเดี๋ยวผมลองกดลงไปหน่อยอะ เหลือประมาณเนี้ยอ่ะเนี่ย ความหนืดของไอ้เจ้าตัว รับน้ำหนักเขาค่อนข้างโอเคเลยครับเนี่ย แต่ผมรู้สึกว่าเออตัวเนี้ยซื้อมาแล้วคุ้มแล้วก็ราคาไม่สูงสองร้อยกว่าบาท นะครับ มันมีหลายร้านบางร้านขายเจ็ดแปดร้อยผมว่าราคาเวอร์ไปหน่อย เนี่ยตัวเนี้ยสองร้อยกว่าบาท ซื้อถ้าสนใจก็ดูตามลิงก์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมได้ลงเอาลงไว้ในคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วเผื่อว่าท่านใดสนใจจะได้ไปหาซื้อของ คอนของดีในราคาที่เหมาะสมผมว่าของดีตัวเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยคุณภาพกับราคาเข้าไปด้วยกันได้สองร้อยกว่าบาทแล้วก็คุณภาพระดับนี้นะครับใช้ได้เลยน้ำหนักเบาแล้วก็ความความหนืดความอะไรก็ค่อนข้างโอเคนะครับตัวเนี้ยถามว่าเวลาเคลื่อนย้าย เจ้าตัวนี้เวลาเคลื่อนย้ายเป็นยังไงบ้างค่อนข้างสะดวกนะครับเพราะเราพับเก็บตัวนี้แล้วกดไปอย่างนี้ครับก็จะเหลืออยู่พื้นที่ประมาณเนี้ย ของเขาก็คือจะเขาจะไม่มีซองมาให้เราอาจจะต้องหากระเป๋าหรือหาอะไรสักนิดนึงนะครับมาใส่เขาเพื่อที่ว่าเวลาจะไปไหนมาพกพาไปไหนมาไหนก็สามารถใส่กระเป๋าใส่เป้ได้นะครับผมมียางรองตรงจุดยางรองมีทั้งมีทั้งหมดนี่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับนี่จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้สี่จุดกันเป็นรอยแล้วก็ด้านล่างมีมาให้อีกสี่จุด โดยส่วนตัวผมชอบนะตัวนี้ค่อนข้างชอบเลยแหละเพราะว่ามันหนึ่งน้ำหนักเบาสองพกพาง่ายแล้วก็สาม รองรับแท็บเล็ต จอใหญ่ๆอย่างสิบห้านิ้วเมื่อสักครู่นี้ได้เออตะกี้นี่ผมบอกว่าผมจะเอาโน้ตบุ๊กมาลองเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองโน้ตบุ๊กก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขา ติดกล้องก่อน โน้ตบุ๊กลักษณะนี้นะครับโน้ตบุ๊กที่ สามารถพับจอได้เพราะตัวนี้จะเป็น เอช พี ตัวที่สามารถพับจอได้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับพับจอมาเนี่ยเราก็มาตั้งตรงนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะตั้งมันจะรับน้ำหนักได้ไหมนะครับเพราะว่าตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมขอชั่งน้ำหนักไอ้เจ้าโน้ตบุ๊ก เอช พี ตัวนี้ก่อน ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยก็อาจจะไม่แนะนำแต่จะลองให้ดูนะครับว่ามันทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวหาที่ชั่งน้ำหนักก่อน อ่ะอย่างนี้ เรามาลองดูกันว่าเจ้าโน้ตบุ๊ก เอช พี ตัวเนี้ยน้ำหนักเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม นี่เดี๋ยวเราลองดูกันน้ำหนักเขาอยู่ที่ เนี่ย ประมาณโลหก ประมาณโลหกกว่าๆนะครับผม โลหกอ่ะ นะครับประมาณโลหกอ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าไอ้เจ้าน้ำหนักโลหกเนี่ย ถ้าวางไปบนเนี้ยแล้วเขาจะ สู้ไหวไหมนะครับผม หนึ่งกิโลหกขีด นี้เดี๋ยวเราขอปรับนะครับปรับให้เขาอยู่สักประมาณ ตรงนี้นะครับเวลาใช้งานจริงน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ ได้ฮะ เดี๋ยวผมก็ถอดถอดมาลองให้ดูกัน เนี่ยครับก็จะลอยอยู่ประมาณนี้นะครับหนึ่งกิโลหกขีด นะครับผมเออนะครับ นะได้นะ แต่ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมมีแต่อีกแล้วเดี๋ยวขอลองนิดนิดนึง แต่ถ้า เราลอง ตั้งเป็นแบบใช้งานโน้ตบุ๊กแบบปกติทั่วไป ก็คือเราต้องโน้ตบุ๊กเราต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับต้องอยู่ลักษณะนี้ นี่ก็ตั้งอยู่อย่างนี้ฮะนะนี่ฮะ นี่เราก็นั่งคีย์งาน ถามว่า work ไหม <laughs> ถามว่า work ไหมน้ำหนักกับเขารับได้นะครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูแป๊บนึงนะครับ กล้องก็จะ ขัดขัดขึ้นขึ้นในเนี่ยใครเป็นลักษณะนี้นะครับผม เนี่ยถามว่า work ไหม มันก็ได้เพราะจอมก็สูงระดับสายตาเราเนี่ยมันก็เท่าเท่ากับจอปกติใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือเวลาพิมพ์มาพิมพ์ไม่ถนัดต้องใช้ ในส่วนของอุ้ยโต๊ะโลกเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ต้องใช้ในส่วนของ ไอ้เจ้าตัว คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด นะครับมาวางอ่ะสมมติว่าเป็นคีย์บอร์ด Apple ตัวนี้แล้วกันนะครับเนี่ยเราก็มาวางใช่ไหมครับ คีย์บอร์ด Apple ตัวนี้เราก็มาวางปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ใช้งานนะนะครับตะกี้เมื่อสักครู่เป็นไงฮะโต๊ะผมรกใช้ได้เลยยังไม่ได้จัดนะว่าจะจัดอยู่นะครับต้องขอโทษทีโอเคอันนี้ก็คือรีวิวคร่าวๆไอ้เจ้าตัว stand ตัวนี้ผมใช้แล้วผมชอบครับถูกใจถูกใจตัวนี้ยอมรับเลยและราคาโอเคเลยสองร้อยกว่าบาทนี่เป็นราคาที่เป็นมิตรภาพมากยังไงก็ท่านใดสนใจก็อย่าลืม ดูที่ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมผมลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและยังไงอย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม